ยังเป็นที่พูดคุยกันถึงเรื่องการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี บิ๊กแจ๊ส พ่ายศึกให้แก่นายกชาญ เพราะ วันนี้พี่ไม่ให้หรือพ่ายเพราะบ้านใหญ่กันแน่
โอ้โหอาจจะเป็นทั้งสองอย่างนะ ทั้งบ้านใหญ่แล้วก็พี่ด้วยเพราะพี่เนี่ยพี่และตระกูลชินวัตรเนี่ย
ครับ
ลงเต็มตัวมากนะ
ครับ
ผมไม่เคยเห็นแบบตั้งแต่คุณทักษิณตั้งแต่ปี 41 ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยหรือว่าเลือกตั้งปี 44 ครั้งแรกของไทยรักไทย ไม่เคยผมว่าไม่เคยเห็นคุณทักษิณลุยระดับการเมืองท้องถิ่น รุนแรงเท่ากับครั้งนี้นะ
อ้าวแต่ครั้งนี้คุณทักษิณนะรอบไม่ได้ลงไปหาเสียงเต็มๆนะแต่ลงไปในงานบุญนะ
ครับ
แต่เชิงสัญลักษณ์
ลงไปงานบุญ พี่โอต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นยังพบกับ 8 9 บ้านใหญ่จำได้ไหมที่สนามกอล์ฟอะไรนะ จำได้ไหมล่ะ
โรบินวูด
โรบินฮูดสนามกอล์ฟของใครนะ
ข อง
เฮียเพ้งอะ
พี่เพียง
เฮียเพ้ง
พงศักดิ์รักตพงศ์ไพศาลที่ปทุมนู่นน่ะคลอง10นั่นน่ะ
นั่นนะ
รอบนี้
ครับ
มีเรื่องราวมากมายที่สะท้อนบริบทการเมืองใหญ่และ
ครับ
การเมืองสายทักษิณครับ
เลือกนายกอบจ.ปทุมธานีสิ่งนี้จริงๆอ่ะเลือกตั้งนายกทั่วไปอ่ะต้องเกิดขึ้นนู่นแหละปลายปีถึงเดือนกุมภาพันธ์นู่นแหละนะครบเทอมแต่เป็นกลยุทธ์ของบิ๊กแจ๊สและต้องเรียกว่ากลุ่มสามเกลอย่านลุ่มเจ้าพระยา
ครับ ครับ
ที่ลาออกก่อนเพื่อหวังจะช่วงชิงการนำ แล้วก็เลือกตั้ง
ใช่
สุดท้ายผลออกมาแบบนี้แหละฮะ
ชาญพวงเพชร อดีตแชมป์เก่าที่ถูกโค่นเมื่อสมัยที่แล้ว
ปีใน63เลยพี่
ใช่ได้คะแนนมา 203,032 คะแนนครับ
โอ้โหนี่ คำรณวิทย์บิ๊กแจ๊ส
คำลนวิทย์บิ๊ก
ตู้กระจ่าง 201,212 คะแนนเพื่อไทยชนะครับ
ล้มบิ๊กแจ๊สครับ
ครับ
ก่อนหน้าพอนับคะแนนปุ๊บนายกชาญตามหลังครับ ไล่บี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาโค้งสุดท้ายพรุบพลึบเลย
นั่นนะ มาโค้งสุดท้ายนะ ตอนคลองหลวงไหมตอนนับคลองหลวงไหม
ใช่ นับเขตคลองหลวงปั้งรู้เลยว่าชี้เป็นชี้ตายกันที่ พื้นที่ของเอกพจน์นายกเอกพจน์
นี่คะแนนทั้ง4ท่านนะฮะที่สมัครครั้งนี้ คุณชาญรู้แล้วบิ๊กแจ๊สรู้แล้วลำดับ4นี่
อธิวัฒน์สอนเนย 7,000 กว่า
อันดับ3 10,000
นพดลลัดดาแย้มได้ไป 16,000
ได้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะนี่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะ
ทั้งหมด
ไม่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลยนะ
940,000 กว่าคน
904,000 แต่ผู้มาใช้สิทธิ์470,000คิดเป็น 49.77 ก็คือ 50% นะ
ครับ
บัตรดี 400,000นะคิดเป็น 90% บัตรเสีย 10,000 นะครับนี่ 2%
ครับ
ครับ
ไม่เลือกผู้ใดเลย
นี่โหวต no โหวต no no โหวต 32,000 ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
โอ้ 7% เลย
ไม่เลือกผู้ใดเลยบอกได้เลย แดงสับสนอยู่
นี่เยอะนะ30,000นี่ถ้า30,000นี่แปลไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งสัก 2-3 พันเนี่ยเป็นเรื่องนะนี่นะ
แดงสับสนครับมาดูเขตพื้นที่ครับ
เยอะนะ
เปรียบคะแนนเปรียบมวยกันเลยเห็นเลยครับ ลำลูกกา
ลำลูกกาเป็นของบิ๊กแจ๊ส
ปัง บิ๊กแจ๊สชนะไป
ใช่
14,000นะ
เยอะ
ทำไปเล่นไปลำลูกกา
ลำลูกกาเป็นของบิ๊กแจ๊สเลยนะ
แถวนครรังสิตฝั่งนั้นปึ้งไปเลย
ของบิ๊กแจ๊สคลองหลวง
คลองหลวงปั๊บ
50,000
50,000 กับ 43,000 คราวนี้ดึงกลับมา 6,900 ธัญบุรีเขตธัญญะ
ครับ
ลอยต่อระหว่างดอนเมืองเข้าไปปุ๊บควบคุมโดยกลุ่มไหนกลุ่มวิทยุ บิ๊กแจ๊สชนะ
บิ๊กแจ๊สชนะ 9,000
39,000 เมืองปทุมธานีคราวนี้สูสีคู่ขี้ดูดีกันเลยครับ 35,900 กับ 35,280 ลุงชาญชนะครับ
ลุงชาญชนะนิดหนึ่ง
ลาดหลุมแก้ว
ครับ
อันนี้มาพลึบเลย 18,900 กับ 13,000 ครับ สามโคก 20,000 ครับ
สามโคกถือว่าขาดนะ
และหนองเสือ นี่หนองเสือก็แพ้นะแพ้บิ๊กแจ๊สนะลุงชาญ
ครับ
แต่รวมๆได้เขตคลองหลวงก็มาทีเดียวพลุ่มชนะไป 1,820 คะแนนครับ
ดีนะครับ
โอ้ถ้าเป็นมวยนะเบียดกันจนยกสุดท้ายอ่ะ มันสะท้อนหลายหลายอย่างครับคู่นี้พี่วีนายกชาญในฐานะผู้ชนะ ลุงชาญใจดีมดเจ้าของมอตโต้มาหลายปีละแชมป์เก่าหลายสมัยครับลุงชาญว่ายังไง
ครับ แน่นอนครับผู้ชนะจะบอกกับประชาชนในปทุมธานีว่าอย่างไรครับ
แล้วคิดว่าแรงสนับสนุนจากคุณทักษิณชินวัตรนะครับหรือว่าพรรคเพื่อไทยก็ได้มีผลไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ มีผลครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยยืนได้ตรงนี้นะครับ
ครับมีอะไรอยากที่จะฝากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ไหมครับสำหรับ
ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ฝากพี่เขาละกัน การเมืองก็ต้องมีแพ้มีชนะครับ ต้องขอโทษพี่เขาด้วยครับ
ครับ
การเมืองมีแพ้ชนะแล้วก็ขอโทษพี่เขาด้วยนะบิ๊กแจ๊สเป็นพี่นะ
เป็นพี่อายุเยอะเยอะกว่าลุงชาญ
เอา
ลุงแจ๊สเนี่ย 70 กว่าปีแล้วรุ่นเดียวพี่วี
แล้ว เฮ้ยอันนี้คุณก็เกินไปเดี๋ยว ฟ้องหมิ่นประมาท
เอาฟังลุงแจ๊สล่ะ
ลุงแจ๊ส
ลุงแจ๊สในฐานะผู้พ่ายศึกแถลงตั้งแต่หัวค่ำหลังรู้คะแนนล่ะ
ดีใจกับพี่ด้วยคือลักษณะคือเรียกพี่กันไปเรียกพี่กันมา
พี่ไหน
พี่ชาญ
<laughs>
ผู้พ่ายแพ้อย่างบิ๊กแจ๊สบอกประชาชนปทุมว่ายังไงครับ
สิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนก็คือต้องขอขอบคุณนะขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีด้วยใจจริงๆนะครับ ด้วย 200,000 กว่าคะแนนเศษเนี่ย นะจะจารึกไว้ในหัวใจแล้วจะไม่ลืมเลือน พี่น้องประชาชนชาวปทุมธานีโดยเด็ดขาดน้องก็คือน้องพี่ก็คือพี่แต่ผมพี่คิดยังไงก็แล้วแต่พี่เขาแต่ผมก็ยังยืนหยัดว่าผมเคารพรักพี่เขาเหมือนเดิมผมไม่มีอะไรผมอยู่ในส่วนของท้องถิ่นผม
นั่นคือมุมมองของผู้ชนะและก็ผู้แพ้แต่มุมมองปัจจัยของผู้ชัยชนะ
มันอยู่ตรงไหนปัจจัยชี้ขาดในสองศึกระหว่างศึกหนึ่ง
มันอยู่ตรง ครับ
ศึกแจ๊ส และค่ายน้ำเงิน และ ผนึกกำลังเอ็กกันกับคนรุ่นใหม่สายก้าวไกล
บางส่วน
กับ อีกฟากหนึ่งคือสายชินวัตรสายเพื่อไทยและสายบ้านใหญ่ปทุมธานีครับ
ต้องบอกว่าก้าวไกลก็ไม่ได้เต็มตัวนะอาจจะเสี้ยวหนึ่งของคนก้าวไกลที่มาช่วย
ใช่
อาจจะเป็นสสสักคนหนึ่งว่า
พี่วีแต่พอนะแต่พอก้าวไกลไม่ส่งก็ปุ๊บ
คะแนน
ปังเลย
ใช่ไหม
ไปทางนั้นเลยตีลุกไอ้บูลลิงเนี่ยนะเทคะแนนช่วยพ่อเต็มที่เลย
แต่ถ้าก้าวไกล ส่งเนี่ยคะแนนลุงชาญจะมากกว่านี้ไหมเพราะเหมือน
คะแนนลุงชาญจะมาก
ตัดเสียงกันเองนะ
เพราะก้าวไกล จะตัดเสียงแจ๊ส
หรือ
ทันที
ว่าถ้าก้าวไกลมีตัวดีคือก้าวไกลชนะไปเลย มีสองอย่าง
มี
มีสองอย่าง
เอาต่อมา
ปัจจัยชี้ขาดนะเลือกตั้งอบจ.ปทุมที่ผ่านมา
ครับ
โค้งสุดท้ายเสียงลุงชาญเริ่มตีตื้นขึ้นมาต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ 2-3 วันเนี่ย เสียงลุงแจ๊สเนี่ยบิ๊กแจ๊สเนี่ย ชัดเจนมากนะ
ชัดเจนดี
วงการทางการเมืองเขาประเมินว่าบิ๊กแจ๊สน่าจะชนะ
องค์อิงลงยกทัพไปวันที่ 28 ชุดใหญ่ทัพใหญ่ พ่อโอ๊คพานทองแท้ลงไป แต่ทำให้คะแนนบิ๊กแจ๊สดีขึ้นน่ะคุณดูสิ
ช่วงท้ายๆมีปรากฏการณ์
แปลก
แปลกๆเช่น มีการระดมคนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานเนี่ยที่ยังมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ปทุม แต่ช่วงโควิดเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเกิด
ใช่
เพราะแต่นั้นนะกลับบ้านเกิดเนี่ยตอนนี้คือระดมไปกลับมาเนี่ยไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ตรงนี้ กลับมาเนี่ยกลับมาเลือกตั้งอ่ะ
เขาเรียกฝีมือในการจัดการในระบบการเลือกตั้ง ของใครไม่รู้แต่ทำเป็นครับ
ทำเป็นใช่ไหม
ทำเป็นครับ
คนกลุ่มนี้มาครับกลับมาครับกลับมาโหวตครับ
เอางี้แนวชายคลอง
ชายคลองใช่ไหม
แนวชายคลองไม่ต้องบอกว่าที่ไหนและพื้นที่ของใคร
อันที่สามอำเภอคลองหลวงยังเป็นอำเภอชี้ขาดอีกแล้วครับท่านเพราะมีประชากรมากสุด
และเหนือกว่านั้น
ครับ
มีพื้นที่เฉพาะเจาะจงที่สามารถชี้ขาดได้จากความเป็นหนึ่งเดียวของผู้ที่มีอำนาจสูงสุด คลองหลวงเป็นที่ตั้งของอะไร วัดธรรมกาย
พอพูดถึงวัดธรรมกายก็ต้องโยงข้อที่4ปัจจัยที่4เนี่ยเครือข่ายวัดพระธรรมกายเนี่ยปึกมากและแน่นอนครับ ฝั่งของธรรมกายเนี่ยไม่มีแตกแถวแน่นอนครับ
ครับ
และแน่นอนฝั่งธรรมกาย โหวตให้ใครครับส่วนใหญ่
ชาญ
ลุงชาญนี่ชัดเจนมาก
ดูให้ดีนะ behind the scene ของคนที่กำกับดูแลสั่งคำเดียวมาเป็นพรวนเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่
พึบเลยนะ
ต่อมาบ้านใหญ่และนักการเมืองท้องถิ่นรอบนี้ ไม่เอาแจ๊สครับนี่ มีเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นคนที่เคยดัน
ปรากฏ
หลังบิ๊กแจ๊ส
บิ๊กแจ๊ส ตอนนั้นแตกออกมานะ
รอบนี้แตกหมดเลยครับ
นี่บ้านใหญ่ที่พี่โอพูดถึง
บ้านใหญ่8บ้านรวมพลังกันหนุนลุงชาญครับ
8 บ้าน บวกลุงชาญอีกบ้านหนึ่ง9บ้านเหรออ้าว
บ้านใหญ่ธัญบุรีไอ้นี่นายกเบี้ยว
โหนี่ ที่คุณทักษิณไป บวชหลาน
บวชหลาน
ไป
และบ้านนี้เป็นบ้านเดียวครับ
ครับ
ที่นำทัพสสเพื่อไทยเข้าป้าย1ตำแหน่งในรอบที่แล้ว
เฉพาะที่นี่นะ
ใช่
นายกเบี้ยวนะ
นายกเบี้ยวกฤษดาหลี
ธัญบุรี
รัตน์
ผ่านไปแล้วบ้านใหญ่ลาดหลุมแก้วล่ะ
ลาดหลุมแก้วนายกป้อมสุริยะ พี่รมพร้อมรอบก่อนนั้นเตรียมการประกาศชัดเจนหนุนชาญเลี้ยงคนโต๊ะจีน 3,000 โต๊ะเป็นหมื่นคนน่ะพี่วี <laughs> นายกชาญเป็น backup เลย
โอ้นี่
นี่ลาดหลุมแก้ว
โอ้นี่
ต่อมาบ้านใหญ่สามโคก
บ้านใหญ่สามโคกล่ะได้มา 29,000 เนี่ย
โอ้สมัยเดิมพี่เวก
พี่เวก
อยู่กับลุงชาญพอบิ๊กแจ๊สมาไปหนุนบิ๊กแจ๊สรอบนี้ตัดสินใจเสวกตัดสินใจร่วมลุงชาญเลยครับ
รู้สึกกับสามโคกนี้ชนะขาดเหมือนกันนะ
ชนะขาด 29,000
อ่ะสามโคกหลุมแก้วธัญบุรีไปแล้วคลองหลวงนี่คลองหลวงนี่โอ้นี่ใครล่ะเนี่ย
คลองหลวง เห็นไหม เอกพจน์วงนาคครับ
อันนี้เพื่อไทยเดิมไหมพี่โอ
ถูกอะไรถูกสอยรอบที่แล้วเจ็บปวดที่มีการจับ ไอ้เจ้าหน้าที่บางคนว่าเรียกรับเงินไงเจ็บปวดจากปรากฏการณ์ทางการเมืองรอบนี้เทให้ไปรวม 50,000 ครับ
แล้วก็คลองหลวงอย่างที่บอกเป็นชี้ขาดเหมือนกันอ่ะบ้านใหญ่เสื้อแดงนี่เสื้อแดงก็ครั้งนี้เสื้อแดงมันแตกกว่าสองกลุ่มไม่ใช่เหรอแต่ว่าใหญ่ๆก็อยู่ตรงนี้
โอ้โห นี่ ใช่ อยู่ที่เฮียเน่งครับ
เฮียหนึ่ง
สมศักดิ์เกียรติพัฒนาชัย นี่ประธานชมรมรถตู้รังสิต คนต่อมาบ้านใหญ่นครรังสิต
โอ้ยนี่
เจ็บช้ำน้ำใจครับนี่
กลิ่นกุสุม
เดชากลิ่นกุสุมอดีตนายกหลายสมัย
นี่ ครับ
เชื่อไหมรอบที่แล้วเขาแข่งกันสองคน
ครับ
ธีรัตน์ลูกชาย กลิ่นโกสุม แข่งกับโบลิ่งตรีลุป ทูบกระจ่าง
ครับ
ชนะกัน5 คะแนนครับ
ไม่ว่าชนะเท่าไหร่ก็ชนะแหละ
รอบนี้เอาคืนครับ
อ้าวบ้านใหญ่ปอนำโชคล่ะ
บ้าน อันนี้สุภชัยนบขำ
อันนี้ชัดเจนครับเพื่อไทยครับ
ชัดเจนครับ กลุ่ม
เสียฮะ
บ้านใหญ่ของนบขำเนี่ยโน่นสามโคกลาดหลุมแก้วเขาเข้มแข็งมาก
บ้านใหญ่เสียฮะครับ
เสีย ฮะพ่ายศึกรอบที่แล้วจากการเลือกตั้งเพราะกลับไปกลับมา
ครับ
กับคำรณวิทย์เนี่ย
นี่ไง
รอบนี้ปึ้ง
มาผนึกลุงชาญ
ใช่ และลุงชาญเลยเข้าป้ายครับ
ครับโอ้นี่
เนี่ยรอบนี้ลุงชาญกับแฟนคลับเพื่อไทยเนี่ยเขาว่าลากกันมาเข้าป้าย เฉือนกันนิดเดียว 1,200 กว่าคะแนน
ครับ